สวัสดีค่ะ Story My Life นะคะ วันนี้สวัสดีวันศุกร์ที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ Friday Say Hi ชีวิตของหมอสตาร์ทกันที่วันนี้ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสองนาที แล้วก็สำรับอย่างที่เห็นจัดสำรับใส่อะไรเสร็จ เอ่อ ก็ช้อนข้าวใส่ปากได้หนึ่งคำ เป็นการอัดเสร็จแล้วก็ซีโรลาบทุกอย่างไว้แค่นั้นพัก แล้วมาทานใหม่อีกทีนึงช่วงประมาณเกือบสองทุ่ม เพราะว่าไม่ได้หิวอะไรมากมาย วันนี้นะคะเป็นกำลังใจให้กับทหารทุกท่านที่ทำหน้าที่เพื่อชาติบ้านเมืองของเรา และเป็นกำลังใจให้ประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงที่อยู่ในเขตรัศมีของการปะทะถ้ามันจะต้องเกิดขึ้นหรืออะไรใดๆ ไม่มีใครอยากให้มันเกิดสงคราม เพราะเมื่อไหร่ที่สงครามมันเกิดมันหมายถึงความบอบช้ำการสูญเสีย การใช้ชีวิตที่ผิดแผกผิดปกติ และก็ต้องตื่นตัวมากกว่าปกตินะคะ แล้วมีแต่ความร้อนรุ่มอ่ะ แต่เมื่อมันจำเป็นเมื่อใครบางคนกบฏมันเปิดดิวไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเขาดิวไว้แล้ว ทหารก็ต้องลุกขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่พิทักษ์สันติราษฎร์เช่นกัน และหมอเชื่อว่าเมืองไทยของเราผ่านเลือดเนื้อบรรพบุรุษมาขนาดนี้ค่ะ เรามีพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองที่จะคุ้มครองรักษา ยังไงใดๆก็ตาม ผู้ใดที่ไม่เคยตระหนักรู้ไม่เคยเห็นคุณค่าของความเป็นชาติไทย คนคนนั้นก็คือมีชะตากรรมที่ต้องรองรับอยู่แล้ว และหมอก็อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอีกคราหนึ่งเช่นกัน เพราะหมอมองว่าถ้าเราปล่อยให้กบฏยังต้องยืนอยู่เหนือสิ่งอื่นใดแบบเนี้ย เราจะสูญเสียอะไรหลายๆอย่างไปมากกว่าที่ควรจะเป็นรวมไปถึงความสั่นคลอนในอะไรหลายๆอย่าง วันนี้ก็ save นะคะ save ชาติ save ศาสนา save สถาบันพระมหากษัตริย์ ในฐานะที่หมอเป็นประสบนิกรชาวไทย และเป็นคนหนึ่งที่รับรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยเสมอมาในอดีตและย้อนไปหลายร้อยปีที่ผ่านมา ความรู้สึกนึกรู้การตระหนักรู้ตรงนั้นมันยังอยู่ในห้วงสภาวะเสมอ ชาวบ้านบางระจันต้องเสียสละอะไรแค่ไหนทหารครั้งกรุงศรีต้องเสียอะไรแค่ไหนเด็กเจนนี้ถ้ายังไม่รู้ให้พวกหนูย้อนกลับไปดูละครอโยธยาหรืออะไรก็ตามไปดูประวัติศาสตร์ชาติไทย ดีกว่าเราฟังอะไรที่สวยหรูประดิษฐ์ อย่างที่มันมีประโยคประโยคนึงหรือตรรกะบางอย่างที่มีทหารไว้ทำไมแบบเนี้ย บางทีเราไปหลงคำสวยหรูพวกนั้นโดยลืมรากเหง้าและแก่นแท้ของความเป็นจริง คนที่เขาทำเพื่อชาติบ้านเมืองจริงๆอ่ะมันไม่มานั่งประดิษฐ์คำสวยหรูขนาดนี้หรอกค่ะ แล้วทุกวันนี้เราเชื่อใจอะไรไม่ได้หรอก การเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์ การเมืองเป็นเรื่องของการทับซ้อน การเมืองเป็นเรื่องของการแย่งชิงช่วงจังหวะ การเมืองเป็นเรื่องของความไม่จริงใจนะคะ แล้วก็การเมืองก็เป็นเรื่องของพวกพ้อง เป็นเรื่องของการเข้าไปทำบางอย่างเพื่อตัวเอง วันนี้ในวันที่ หมอบอกเลยนะสองสมัยที่ผ่านมาลุงตู่ลงอ่ะหมอก็ให้คะแนนเสียงลุงตู่เสมอมาและเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบการไปลงคะแนนเลือกตั้งเลยแต่ครั้งนั้นก็ไปเพราะเรามองเห็นว่าลึกๆลุงตู่เป็นคนที่ทำเพื่อชาติบ้านเมืองแล้วเขาปกป้องสถาบันอย่างแท้จริงต่อให้ใครจะว่าลุงตู่บริหารงานไม่เป็นหรืออะไรหมอก็ยอมรับนะคะว่าด้านการบริหารท่านอาจจะไม่ได้เก่งมากแต่ท่านมีความเฉียบบางอย่างมีความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณและที่สำคัญท่านไม่ใช่กบฏ สิ่งเหล่านี้มันมากพอที่จะทำให้หมอลงคะแนนให้ท่านเพราะท่านมีความจงรักภักดีที่มาตั้งแต่จิตเดิมในอดีตชาติมันมากพอที่ ท่านจะปกป้องราชบัลลังก์ได้เพราะฉะนั้นภาคส่วนอื่นจริงๆถ้า พอมาช่วงหลังๆคือหมอเป็นคนที่ไม่ได้อินกับการเมืองเสมอมาเพราะหมอมองว่าเลือกตั้งได้ใครอะไรอย่างไรสุดท้ายบุญกรรมมันก็เป็นของของเรามันเป็นของเฉพาะตนเราก็ต้องใช้ชีวิตของเราในแง่มุมของเราต่อไปซึ่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับนักการเมืองหรืออะไรมากมายแล้วก็มองว่า แต่การที่มันมีกบฏที่จะขายชาติบ้านเมืองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรายอมไม่ได้ เรายอมให้มันผ่านไปไม่ได้เพราะว่า คือเป็นการคิดที่คิดใหญ่เกินตัวแล้วมองว่า กว่าบรรพบุรุษของเราจะ ฝ่าฟันทุกอย่างมาเพื่อกอบกู้เอกราชเป็นชาติไทยในวันเนี้ย กี่ยุคกี่สมัยที่เขาต้องลำบาก เสียสละ เลือดทุกหยด ความบอบช้ำรอยน้ำตาจิตวิญญาณทุกดวงที่ยังถูกฝังกบทับบางดวงยังไม่ได้มาผุดได้เกิดเลย สองสามร้อย ปีผ่านมาค่ะแล้ววันเนี้ย จะมาทำอะไรแบบ ง่ายๆจะมาทำอะไรแบบ เพื่อตัวเองเพื่อผลประโยชน์ที่สุดท้ายตายไปเราก็ไม่ได้เอาไปอยู่ดีอะค่ะเราปล่อยมันผ่านไปไม่ได้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัว ของด่านหน้า ทุกคนที่กำลังจะทำเพื่อชาติบ้านเมืองนะคะ หมอเชื่อเหลือเกินว่าทหารทุกนายเข้าไปด้วยความฮึกเหิมเข้าไปด้วยการตระหนักรู้เข้าไปด้วยการที่เขาพร้อมที่จะสละแม้แต่ชีวิตแต่ครอบครัวที่อยู่เบื้องหลังหมอก็คิดว่าเขาก็อกสั่นขวัญแขวนถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับทหารเหล่านั้นซึ่งเป็นคนในครอบครัวเขาวันนี้เป็นสิ่งที่เราก็มองข้ามไม่ได้คนเราไม่เจอกับตัวเราไม่รู้หรอกถ้ามันไม่ใช่คนของเราที่ไปยืนอยู่ตรงนั้นแต่หมอบอกเลยต่อให้ไม่ใช่คนของหมอไปยืนอยู่ตรงนั้นเรารู้สึกสองคืนก่อนที่รับชมข่าว น้ำตายังคลอเบ้าอยู่เลยยังรู้สึกถึงอะไรหลายๆอย่างที่มันจะตามมาเพราะฉะนั้นขอให้บุญรักษาขอให้พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองจงรักษาทุกดวงจิตค่ะจองคิวเช็คดวงสแกน คิว อาร์